ธนพลกล้าพล นะครับผมผู้อำนวยการอำเภอหนองเสือโก้ท่านทนายสายัน อินสอนท่านเป็นรองประธานกรรมการฝ่ายบริหารของ เอฟ ไอ โอ นะครับมาแนะนำองค์การนะครับว่าก่อก่อตั้งขึ้นมายังไงด้วยกฎหมายข้อไหนนะครับก็ขออนุญาตนะครับท่านนายอำเภอแล้วก็ สมาชิกผู้นำชุมชนทั้งสิบหกตำบล นะครับในอำเภอ เดชนะครับขอเรียนเชิญท่านทนายสายัน อินสอนนะครับผม
ท่านนายอำเภอ อำเภอเดชอุดมที่เคารพ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านเคารพรักทุกท่านนะครับ ด้วยปฏิญญาสากลนะครับของสหประชาชาติ ได้ร่วมกันซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่ง นะครับได้ไปร่วมลงนามใน สนธิดังกล่าวในเรื่องของการต่อต้านการคอร์รัปชันนะครับ ตามรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ก่อเกิด องค์การ เอฟ เอ โอ หรือองค์การสืบสวนสอบสวน ที่ มาตรา สี่สิบเอ็ด มาตรา สี่สิบสอง ได้ กำหนดถึงสิทธิของพลเมือง ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร นะครับ ของหน่วยงานทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานการบริหารราชการแผ่นดินนะครับตามงบประมาณแผ่นดิน ดังนั้นการเกิดของ องค์การสอบสวนสืบสวนของ ประเทศไทยเป็นองค์การแรกที่เกิดตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการต่อต้านการคอร์รัปชัน นะครับ ดังนั้น พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนจึงได้รวมตัวกันร่วมรณรงค์ทั้งภาคเอกชน
อำเภอ บัวงามครับกับอำเภอนาเจริญ
ภาคธุรกิจ ในการต่อต้านการโกงนะครับ
อันนี้ก็เป็น
องค์การสืบสวนสอบสวน
ตำบลกลางนะครับ
ของประเทศไทยเป็นองค์การแรกที่เกิดขึ้น
ตำบลกลางกับตำบล โพงามนะครับ
ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญดังกล่าว ด้วยดุษฎีนิพนธ์ การศึกษาในระดับปริญญาเอก ของดร.ก้องภพวังสุนทร
นี่ก็เป็น ของ ตำบล
ได้ค้นพบและศึกษาถึงความอ่อนแอของสังคม
สมสะอาดนะครับกับ ทาย
นะครับ ความอ่อนแอของสังคมโดยส่วนรวมนั้นมาจาก สังคมทั่วไป
อันนี้เป็น
ที่
ของผู้นำชุมชนตำบล
ไม่ได้ใส่ใจ
นะครับ
ไม่ได้รับรู้
อำเภอ
ถึงกระบวนการที่มาที่ไป
เดชอุดม
ของการผิดพลาด ของการบริหารในส่วนของเป็นงบประมาณ ทำให้เกิด ความ อ่อนแอในส่วนของฐานรากหรือที่เขาเรียกว่ารากหญ้า ซึ่งในดุษฎีนิพนธ์ของดร.ก้องภพครับท่านได้ยกเอาบอกว่าเหตุที่รากหญ้า อ่อนแอและชาวรากหญ้าอ่อนแอเพราะเราไม่ได้ใส่ใจในตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญ
วันนี้เป็นวันประชุม กำนันผู้ใหญ่บ้านครับที่และศูนย์การที่ภาคสูงนะครับที่
ท่านบอกว่าในดุษฎีนิพนธ์ปริญญาเอกท่านไม่อยากจะ
เขตอำเภอเดชอุดมนะครับ
ใช้คำว่ารากหญ้านะครับ
ก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เพราะว่าท่านบอกว่าท่านเป็นลูกหลานชาวชาวบ้าน
ที่เข้ามาร่วม ประชุมสัมมนานะครับ
ที่มีโอกาสไปศึกษาแล้วได้ทำดุษฎีนิพนธ์นี้ขึ้นมานะครับเพราะท่านบอกว่า หญ้านี่มันก็ต่ำแล้วนะครับถ้าเราเดินไปตามถนนหนทางหรือสนาม
ก็เป็นบรรยากาศที่ อยู่
หญ้านี่ก็โดนเหยียบ
ที่
รากหญ้าก็ยิ่งต่ำกว่า
อำเภอเดชอุดมของผู้นำชุมชนในการ
ท่านจึงกำหนดเป็นดุษฎีนิพนธ์ในปริญญาเอกขึ้นมาบอกว่าเปลี่ยนจากรากหญ้าเป็นฐานราก
ประชุมประจำเดือนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าฐานรากกับรากหญ้านี่จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฐานรากก็คือฐานที่จะต้องมั่นคงนะครับของสังคมไทยทั้งประเทศมีอยู่แปดหมื่นหมู่บ้าน วันนี้ผมขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับเป็นอย่างยิ่ง
ก็ในอำเภอเดชอุดมนะครับ
ที่ได้ให้โอกาส
ที่ วันประชุมประจำเดือนของ
องค์การเอฟเอ โอ หรือองค์การสืบสวนสอบสวนการทุจริตได้มาแนะนำ
อำเภอ เดชอุดมนะครับก็เป็นวันที่สิบสี่
ให้พี่น้อง
ตุลาคมนะครับ
ฝ่ายปกครองท้องที่
อำเภอเดชอุดมในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือน
จริงๆแล้วกระทรวงมหาดไทยได้สร้างสมดุล
ตุลาคมนะครับในวันนี้ครับ
ระหว่างท้องที่กับท้องถิ่น ให้เกิดความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ท้องถิ่นก็คือเทศบาลอบต นะครับมีหน้าที่บริหารเงินงบประมาณ ในขณะเดียวกันท้องที่นะครับต้องเป็นหูเป็นตา
ก็อำเภอเดชอุดมก็เป็นอำเภอที่
ตรวจตรา ความสมบูรณ์ของเงินงบประมาณเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยต้องเก็บเงินภาษีอากรจากท้อง
ที่ใหญ่นะครับอำเภอที่ ใหญ่นะครับแล้วก็มี ผู้นำชุมชน
ท้องถิ่น
นะครับผู้นำชุมชนที่
ไป ในการดำเนินการตามโครงการด้วย
อยู่อำเภอเดชอุดมถึงสิบหกตำบล
ผมเอง ในฐานะเป็น
สิบหกตำบล
ลูกหลานชาวบ้านนะครับคนหนึ่ง
สอง
เวลาเราไปไหนมาไหนนะครับโครงการบางโครงการเนี่ย
สองร้อยกว่า สองร้อยสามสิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับสองร้อยสามสิบเจ็ดหมู่บ้าน
เราจะเห็นว่า บางครั้งถนนคอนกรีตทำยังไม่ได้ถึงหกเดือนเลย
ซึ่งประชากรก็ แสนหมื่นกว่านะครับ
นะครับ หินโผล่แล้ว ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านขับรถไปอาจจะกลัวว่าล้อระเบิด ชาวบ้านวิ่งมอเตอร์ไซค์อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ในห้อง
นะครับเป็นหน้าที่ของท้องที่นะครับ
ประชุม ของอำเภอเดชอุดม ในวันที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ที่ท่านต้องดูแล เพราะว่าพี่น้องลูกหลานชาวบ้านที่ได้รับ การดูแลจากท้องถิ่นในงบประมาณในแต่ละ โครงการ
ก็มี ก็
ถ้าหากว่าสัญญาท่านมองว่า
ก็เป็นผู้นำชุมชนนะครับในการประชุม
เอ๊ะทำไมถึงขอติดได้ไม่ทำได้หกเดือนที่โปรแล้วท่านมีสิทธิที่จะไปขอตรวจดูสัญญาในท้องถิ่นกับนายกอบตหรือนายกเทศบาลได้โดยตรงว่าสัญญาหมดหรือยัง
การประชุมผู้นำชุมชนที่ ประชุมกันนะครับ
ถ้าสัญญาจ้างยังไม่หมด ท่านก็ขอให้ผู้ที่รับผิดชอบคือผู้รับเหมาแจ้งงบประมาณก็กำหนดหนทางให้มันเรียบร้อย
ครับก็ เป็นการ ร่วมประชุมกันนะครับสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้ยกยกหน้าที่ให้กับท้องที่ที่จะต้องดูแล นะครับ
ครับนี่ก็เป็น
เพราะว่า กระทรวงมหาดไทยได้สร้างความสมดุล
บรรยากาศในการประชุมนะครับเป็นบรรยากาศที่ห้องประชุม
ระหว่างท้องที่กับท้องถิ่นขึ้นมาแล้วดังนั้น
ของ การประชุมของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
กรณีอย่างนี้ที่ผมยกขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องได้ตรวจตรานะครับเงินของท่านภาษีอากรของท่าน ส่วนที่หายไปนั้น นะครับเป็นส่วนที่สำคัญเร็วๆนี้ท่านอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย การคอร์รัปชันการโกงกินนะครับ คนมีอำนาจมากยิ่งมีโอกาส คอร์รัปชันมากโกงกินมาก นะครับ
ก็
ท่านจะได้เห็นว่าปลัดกระทรวงก็ติดคุก
เป็นที่โรง หอประชุมใหญ่
อธิบดีก็ติดคุก
หอประชุมใหญ่ประจำเดือนนะครับ
นักการเมืองเป็นรัฐมนตรีก็ติดคุก
ประจำเดือน ของอำเภอเดชอุดมนะครับ
พี่น้องครับ ในส่วนเงินที่มันหายไปจากเงินแผ่นดินงบประมาณของบ้านเรานั้นสมัยอดีตเราจะได้ยินว่าโครงการไอติมหลอด
การประชุม วันนี้นะครับ ก็มีท่านผู้นำนะครับ ผู้นำชุมชนนะครับ ทั้งสิบหกตำบล
นะครับคือดูดเงินมาจนถึงพี่น้องเนี่ยมันเหลือแต่ไม้ไอติม
ทั้งสิบหกตำบล ก็ สองร้อยสามสิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับ
นะครับดังนั้นส่วนนี้จึงเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ที่
ครับเชิญครับ
พี่น้องในขณะนี้ทั้งหมดสังคมไทยตื่นตัว นะครับเพราะเงินส่วนที่มันหายไปแทนที่จะมาจุนเจือในโรงพยาบาล ที่ขาดหายไป เราไปโรงพยาบาลเห็นพี่น้องเรานอนอยู่ตามข้างถนนตามริมฟุตบาทไม่มีที่นอนสำหรับคนที่ไปเฝ้าไข้ เป็นเครื่องมือแพทย์ ที่สำคัญที่สำคัญมาดูแล คนป่วยในโรงพยาบาล ดังนั้น
ก็เป็น
พวกกระผมในฐานะที่ ได้ก่อตั้งองค์การสืบสวนสอบสวนการทุจริตนะครับ
ครับนี่ก็เป็นคือ บรรยากาศนะครับ
ก็ได้ลงพื้นที่ไปหลายอำเภอและได้ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีในขณะนี้
บรรยากาศภายในหอประชุมของ ผู้นำชุมชนกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ในการแนะนำองค์การ
ในวันนี้นะครับ
เรามีการอบรม ให้ความรู้กับผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกในการร่วมรณรงค์นะครับในการร่วมต่อต้านในร่วมกันตรวจตราดูเงินภาษีอากรของแผ่นดินของเรา
อำเภอเดชอุดมนะครับ อำเภอเดชอุดมก็เป็นอำเภอใหญ่ เป็นอำเภอใหญ่ที่มี
ดังนั้น วันนี้กระผม
ทั้งสิบหกตำบลนะครับ
ทนายสายันอินสอน เราก็ไม่ผู้ใดครับลูกหลานใกล้ๆแต่ผมก็ร่วมกับเอาอำนาจเจริญเลยนะครับพี่น้อง บังเอิญว่า
ตอนนี้ก็เป็นท่านทนายสายันอินสอนนะครับเป็นผู้
ผมทำงานนี้มาร่วมสามสิบปี
บรรยายแล้วก็แนะนำองค์การ
และก็ได้ ร่วมกับดร
เอฟ ไอ โอองค์การสืบสวนการทุจริตนะครับ
ก้องภพวังสุนทรในการก่อตั้งองค์การสืบสวนการทุจริตขึ้นมาอนุสาวรีย์เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ ในฐานะที่เราเห็นบ้านเมืองมานานแล้วตอนนี้ทรัพยากรกำลังร่อยหรอลงไปเป็นจำนวนมหาศาลต่างประเทศเขาก็ ร่อยหรอเขาก็มองว่าประเทศอุดมสมบูรณ์อยู่ที่ไหน นะครับ ภัยทั้งภายนอกและภัยทั้งภายในนะครับ พี่น้องเชื่อไหมสิ่งบางสิ่งสิ่งที่ผมไม่น่าเชื่อไป พบ พี่น้องตำบลหนึ่งครับ มีทำนากันอยู่ตามปกติมาตั้งแต่ลูกแต่หลานแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ดีวันดีที่นาของเขาไปเป็นโฉนดของบริษัทข้างชาติ อยู่ที่จังหวัดนครพนม เอฟ เอ โอ ลงไปครับปรากฏว่าเขาออกโฉนดทับ ที่ของชาวบ้านเป็นจำนวน สองพัน สามพัน ไร่ ตอนนี้ เอฟ เอ โอ กำลังเข้าไปสืบสวนสอบสวน นะครับอธิบดีกรมที่ดินกำลังให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนการออกที่มาของโฉนด ดังนั้นนะครับพี่น้องต้องเข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบันว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นสถานการณ์ของการช่วงชิงทรัพยากร ประเทศ และเป็นการต่อสู้ที่หล่อแหลมมาก เพราะฉะนั้นพวกเรานะครับต้องรักพื้นแผ่นดินของเรารักเงินภาษีอากรของเราผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้กับผมได้มาขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอ นะครับเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เราได้มาแนะนำเหมือนกับอำเภออื่นที่ผ่านมา ถ้าพี่น้องมีความสนใจพวกเราก็จะทำหนังสือถึงฝ่ายปกครองและลงพื้นที่ให้ความรู้นะครับและจะอบรมนะครับให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการดูแลภาษีอากรงบประมาณแผ่นดินของเรา ครับกับผมขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูง และก็ขอกราบขอบพระคุณส่วนราชการทุกส่วน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน โอกาสหน้ากับผมจะมาพบกับท่านนะครับขอกราบขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ก็ ถือว่าเป็นองค์กรภาคประชาสังคม นะครับที่จะต้องมาร่วมกันในการที่จะดูแลบ้านเมือง ช่วยกันตรวจสอบการคอร์รัปชันการทุจริตนะ ต่างๆเหล่านั้นนะครับ แล้วก็พวกเราก็เหมือนเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมีหน้าที่นะครับคอยดูแลตรวจสอบช่วยกันเช่นกันเหมือนกัน นะครับเนื่องจากว่าการคอร์รัปชันนี้มันเป็นเชื้อร้ายนะเป็นมะเร็งชนิดร้ายในการที่จะ